สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิปปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และเปิดไพ่ส่วนตัวในรอบนี้วันนี้นะคะ เปิดรับแล้วตั้งแต่วันนี้สิงหาคมนะคะ เดือนสิงหา แล้วก็ท่านใดอยากที่จะจองคิว เข้ามาเปิดไพ่ส่วนตัวปรึกษาปัญหาหัวใจนะคะ Twin Flame Twin Soul Soul Connection ทางออกทุกๆปัญหาของชีวิตก็ add ไลน์เข้ามาด้านล่างได้เลยนะคะ เหมือนกับเป็นโค้ชนะคะ ให้โค้ชแนะนำแนวทางให้กับชีวิตของทุกๆคนนะคะ วันนี้ได้พลังงานของ The Empress นะคะ ความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณรู้ไหมว่าคุณพร้อมมากๆเลยที่คุณจะได้เปลี่ยนแปลงชีวิต คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ในทุกๆวัน คุณพร้อมที่จะได้พบเจอในสิ่งที่คุณต้องการ คุณกำลังกอบโกยนะคะ ในความฝัน การเดินทางนะคะ ชีวิตไลฟ์สไตล์เรื่องของการงานแล้วก็การเงินอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น เรามาเช็คพลังงานของทุกๆคนกันนะคะว่า ตอนนี้เวลานี้พลังงานของทุกๆคนเป็นยังไงบ้าง อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น Nine of Pentacles แล้วก็ The Devil ค่ะ อีกแล้วนะคะ Devil ยังคงวนเวียนอยู่ค่ะ อย่างที่พูดไปว่าตัวตนของคุณมีทั้งความมีเสน่ห์ ความเก่ง แล้วก็ความสามารถในทุกๆเรื่อง ด้านหลัง The Empress ขึ้นอีกแล้ว นั่นคือความพร้อมของคุณ คุณมีความพร้อมในทุกๆด้าน คุณกำลังได้ เกิดเรื่องราวของการรับในเรื่องของการเงิน เกิดการฟื้นฟูในเรื่องของการเงิน เกิดความร่ำรวยในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เกิดการที่คุณจะได้เลือกได้ตัดสินใจกับสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ เพราะฉะนั้นสัญชาตญาณบางอย่างที่อยู่ในจิตใจของคุณบ่งบอกได้ดีมากๆว่ามันใช่หรือไม่ใช่ มันควรที่จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่างลบๆก็กำลังจะเกิดขึ้นเช่นกันนะคะ มีบางเรื่องที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าจดจ่อกับอะไรที่มันเหมือนกับ คิดๆนะคะ คิดเยอะ อาจจะจดจ่อกับสิ่งสิ่งนั้นเป็นสิ่งลบๆ หรือว่าอาจจะเพลิดเพลินบางอย่าง มากไปนะคะ เช่น เล่นโทรศัพท์มากเกินไป ไถโซเชียลมากเกินไป ทำให้ละเลยเรื่องของเวลาไปนะคะ หลุดเวลาไปทำแบบอย่างอื่นโดยที่ เราอาจจะตั้ง plan อะไรไว้ในวันนั้น แต่ว่าเราอาจจะหลุดนะคะ ไปทำสิ่งที่มันเป็นอะไรเล่นๆมากไป เล่นมากไปนะคะ ทำให้เวลามันผ่านพ้นไป อาจจะทำงานไม่เสร็จนะคะ ทำโปรเจกต์เสร็จไม่ทันแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรบางสิ่งบางอย่างลบๆยังคงวนเวียนนะคะ เรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องควบคุมอารมณ์ของตัวเราเองนะคะ คือมองหลักการมองเหตุและผลแล้วก็ความชัดเจนของตัวคุณเอง ยิ่งคิดมากยิ่งเครียด ยิ่งเอาอะไรไปสู่สิ่งที่มัน มันยังเป็นไปไม่ได้ มันยังไม่ถึงเวลา หรือว่าอะไรเป็นอดีตอย่างเมื่อวานอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามันไม่ดีวันนี้เราก็แก้ไขใหม่ เริ่มต้นใหม่นะคะ ระวังเรื่องสุขภาพด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในสิ่งที่คุณอาจจะรู้สึกว่าถึงเวลาใส่ใจอีกแล้วนะคะ ถ้ารู้สึกว่าช่วงที่ผ่านมาละเลยเรื่องสุขภาพ วันนี้ก็ต้องใส่ใจนะคะ อาจจะทานอะไรที่ดีมีประโยชน์ อาจจะออกกำลังกายนะคะ ความกังวล ความคิดมาก ความเครียดนะคะ ความวิตกกังวลบางสิ่งบางอย่างที่วนเวียนอยู่ หรือว่ารู้สึกว่าตัวเองนอยในวันนี้นะคะ ตัดสินใจไปไม่ถูกพลังงาน energy ลบๆอีกแล้วแบบนี้นะคะ วางแผน plan อะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณ คุณกำลังได้รับการติดต่อได้รับการพูดคุยนะคะ ที่จะได้คุยได้เคลียร์ได้รับข้อความจากใครบางคนนะคะ หรือว่าการได้ตัดสินใจกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันชัดเจนสักทีหนึ่งนะคะ The High Priestess ค่ะ อารมณ์ความอ่อนไหวหวั่นไหวบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อาจจะรู้สึกว่าอึดอัดกับตัวเอง เซ็งๆกับตัวเอง เฉาๆกับตัวเองนะคะ อยู่กับอะไรเดิมๆนะคะ ช่วงนี้ก็วนเวียนมาอีกแล้ว หรือว่าพลังงานของคุณจะกลับไม่ได้ไปไม่ถึงกับบางสิ่งบางอย่าง คุณจะต้องตื่นขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะมองหลักการเหตุและผลและความเป็นจริงนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังอยู่ในระหว่างกลางอยู่ในระหว่างโลกแห่งจิตวิญญาณ แล้วก็โลกแห่งความเป็นจริง คุณจะต้องดึงตัวเองขึ้นมาเพื่อขึ้นมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงให้ได้ ไม่ว่าคุณกำลังที่จะสูญเสียหรือว่ากำลังคิดในเรื่องของอะไรอยู่ก็ตามความเป็นจริง หลักการและสิ่งที่ถูกต้องบนความเป็นจริงนะคะ บน 3D นี้แหละความเป็นจริงจะทำให้คุณตระหนักให้คุณได้เรียนรู้นะคะ บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ใช้สัญชาตญาณสาย Sixth Sense ในตัวตนที่คุณมี ที่คุณอยากที่จะทำ ที่คุณอยากที่จะไป ที่คุณอยากที่จะเรียนรู้ ที่คุณอยากที่จะหาคำตอบสิ่งนั้น ให้เป็นทรายนะคะ เพื่อที่คุณจะได้รู้สึกว่า เอ๊ะ มันควรที่จะเป็นไปในทิศทางไหนดีนะคะ เป็นทรายสัญญาณในการตัดสินใจของคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าบางสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึก ต้องข่มอารมณ์ ต้องวัดใจกับตัวเองให้ได้นะคะ สลัดบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่แบบยั่วยวน หรือว่าสิ่งที่มันเป็นพลังงานที่แบบเหมือนเป็นปีศาจบางอย่างนะคะ เชื่อว่าทุกคนอาจจะเคยสัมผัสกับความรู้สึกบางทีเรามีความสุขแฮปปี้อยู่ดีๆ แล้วมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราไปยึดติดกับสิ่งสิ่งนั้นอีกแล้ว เช่นคุณอาจจะตัดจบใครมานะคะ แล้วก็แฮปปี้มีความสุขกับตัวเอง แต่อยู่ก็อยากไปสนใจเรื่องของเขา อยากส่องเขาอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็กลายเป็นสิ่งลบๆได้นะคะ รู้สึกแย่จังเลย ไม่น่าไปตามเลย ไม่น่าไปส่องโปรไฟล์หรือว่าอะไรแบบนี้เลย ไม่น่าไปคิดถึงเลยแบบนี้ค่ะ มันก็ทำให้เรารู้สึกเกิดอารมณ์ความรู้สึกแบบนั้นได้เช่นกันนะคะ Six of Wands ค่ะ อะไรก็ตามแต่ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่วนเวียนเดิมๆกลับมานะคะ แล้วคุณยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ คุณจะต้องควบคุมมีสตินะคะ สมาธิสติจะนำคำตอบมาให้กับคุณ ควบคุมให้ได้ อะไรที่รู้สึกว่าเป็นอะไรใหม่ๆ เพิ่งคุยกัน เพิ่งเจอกันนะคะ ก็เรียนรู้แบบเพื่อนไปก่อน ใจเย็นๆ สบายๆ นะคะ ต้องไม่ฝืน ไม่พยายามในความรู้สึกของตัวเราเอง ให้คุณโฟลว์กับความรู้สึกของคุณ 9 เหรียญ ความโสด โสดสนุกสนาน มีความสุข มีความร่าเริง อยากทำอะไร อยากทำอะไรก็ได้ อยากซื้ออะไรก็ได้ support ตัวเองก็ได้ เพราะว่าคุณกำลังดึงดูดนะคะ ความรักเข้ามา ความรักที่ดีเข้ามา คนที่ดีเข้ามา energy พลังงานเหมือนคุณเข้ามา เมื่อคุณมีพลังงานลบ มันก็ดึงดูดสิ่งลบๆเข้ามา แต่ถ้าคุณมีพลังงานที่ดี พลังงานบวก สามารถที่จะเจอลบแล้วก็ทำให้เป็นบวกได้อย่างรวดเร็วนะคะ คิดเป็นบวกไว้ ไม่ได้คิดแบบโลกสวย แต่คิดเป็นบวกนะคะ มองอะไรเล็กๆน้อยๆในระหว่างทางที่คุณเจอ ให้มันเป็นเรื่องดี สมมติว่าคุณกำลังอาจจะ เรียกรถมารับ แต่รถนั้นนะ สมมตินั่งมอเตอร์ไซค์นะคะ นั่งมอเตอร์ไซค์ นั่งซ้อนท้าย อะ รู้สึกว่าไม่ดีเลยขับรถไม่ดีแบบนี้ค่ะ แต่ก็ ก็ไม่เป็นไรนะ แต่เขาก็ยังแบบ เหมือนกับว่ายังพาเรามาส่งถึงที่อะไรแบบนี้ค่ะ คิดในทางที่ดี คิดบวกไว้นะคะ บางอย่างเราอาจจะรู้สึกว่าไม่ชอบตรงนู้นตรงนี้ แต่มันก็มีข้อดีบางอย่าง หาข้อดีในจุดๆนั้น ในสิ่งนั้นที่คุณกำลังคิดลบ หรือว่ากำลังเจอสถานการณ์ลบๆนะคะ Six of Wands ค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้มาคือความสำเร็จในชีวิต เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เพราะว่า9เหรียญคือความฉลาดความเก่งความสามารถของคุณ ที่จะนำพาให้คุณได้ก้าวเข้าสู่การได้ตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโต ธุรกิจขยับขยายชีวิต คุณกำลังได้รับชัยชนะ คุณกำลังได้ความสำเร็จ แต่คุณต้องภาคเพียร เพียรพยายามมากๆเลย เพราะว่ามันเป็นสมมติว่าคุณกำลัง ลุยกับงานมากๆนะคะ ลุยกับการเรียนรู้ทักษะนะคะ ใหม่ๆ เรื่องของ อยากที่จะ เติบโตสายงานนี้ อยากที่จะเปลี่ยนแปลงไปสายงานนี้ อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ทำธุรกิจใหม่กับสิ่งที่ไม่เคยทำมันเป็นใหม่มากๆเลย มันต้องใช้การเรียนรู้การพยายาม การสู้ การลุยจริงๆ การคิดการวางแผน การท้อ ท้อแล้วท้ออีกนะคะ หรือว่าอะไรบางอย่างที่เข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าถอดใจนะคะ อย่ายอมแพ้นะคะ อะไรที่คุณรู้สึกอยากที่จะลองไปแล้วก็ทำให้ได้ ลองลุย แล้วคุณจะได้รู้ คุณจะได้รู้ว่าประสบการณ์นะ สิ่งที่คุณทำ ถึงมันจะล้ม แต่มันก็ลุกขึ้นมาได้ สร้างใหม่ได้นะคะ ใช้วันเวลาเพื่อพิสูจน์ ให้ตัวตนคุณได้รู้ว่าฉันจะประสบความสำเร็จ ฉันจะแข็งแกร่งให้ได้ ฉันมีชัยชนะสิ่งใหม่ๆที่เราอยู่นั่นเองนะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนอีก เรามาดูกัน The Moon นะคะ อารมณ์ความอ่อนไหวนะคะ ในช่วงนี้มีหลายๆท่านอาจจะรู้สึกว่า The Empress ขึ้นอีกแล้วนะคะ อาจจะมีอารมณ์ความอ่อนไหว Ace of Cups นะคะ ด้านท้าย คือคุณอาจจะรู้สึกว่า มีอะไรบางสิ่งบางอย่าง Attract คุณให้คุณเข้าหานะคะ หรือว่าความฝันความรู้สึก หรือว่าอารมณ์ความรู้สึกดิ่งดาวบางสิ่งบางอย่างในช่วงนี้นะคะ จงเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดนะคะ พัฒนาตัวเองค่ะ คุณกำลังเชื่อมโยงพลังงานความรัก ถ้าคุณโสดตอนนี้คุณมีความรักเนื้อคู่คู่แท้ที่รอคุณอยู่ แต่ใครที่เข้ามาในระหว่างทางของคุณ แล้วมันยังไม่ใช่ แล้วมันยังเป็นอะไรที่ค้างคา แล้วอะไรที่มันยังคงแบบติดปัญหาให้คุณได้คิดมาก ให้เครียดหรือว่าคิดกับสิ่งสิ่งนั้น ให้คุณได้ปรับพลังงานบางอย่าง ให้คุณได้รู้สึกว่าเรียนรู้กับได้ให้เราอนุญาตให้เราได้เรียนรู้กับคนคนนั้น เรียนรู้กับสถานการณ์นั้น อนุญาตให้สถานการณ์ที่เรากำลังเจอกับผู้คนกับสถานที่กับอะไรก็แล้วแต่ ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของเรา ให้เรารู้สึกว่าเราได้เรียนรู้อะไรกับมัน แล้วมันจะรู้สึกดีขึ้น เพราะว่าคุณจะผ่านพ้นช่วงนั้นไป แล้วคุณจะได้เสาะแสวงหาค้นหากับความจริงที่มันกำลังจะเกิด เสาะแสวงหาค้นเกิดขึ้นกับคู่แท้รักแท้ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ชีวิตคุณ คือการเรียนรู้ของคุณ คือการเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จในชีวิตของคุณนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก The Star ดวงดาวค่ะ เพราะว่าคุณเป็นดวงดาวที่ส่องสว่างแล้วก็สวยงามมากๆนะคะ มีใครบางคนค่ะ King of Swords ชาวธาตุลมที่ต้องการติดต่อกับคุณนะคะ ชาวธาตุไฟ แล้วก็ชาวธาตุน้ำนะคะ บางสิ่งบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น ให้คุณรู้สึกว่า เป็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณอย่างมหัศจรรย์ คุณรู้ไหมว่านี่คือ Ace of Cups แล้วก็ The Star คุณกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปสู่ความรุ่งเรืองในชีวิตรุ่งโรจน์เรื่องของการงานการเงิน คุณกำลังเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ คุณกำลังใช้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบมากๆในสิ่งที่คุณ วางแผนไว้นะคะ แล้วก็ในบางเรื่องที่คุณรู้สึกว่ามันท้าทาย อารมณ์ความรู้สึกความคิดของคุณเลย บางอย่างที่คุณกำลังรู้สึกว่า มันใช่ มันใช่มากๆ อารมณ์มันใช่แต่คุณไม่ฟังเหตุผล บางสิ่งบางอย่างไม่ฟังหลักการความเป็นจริง ไม่ดู ไม่มอง ไม่พยายามคิดสะท้อนในหลักการความเป็นจริง คุณจะยิ่งจมกับพลังงานบางอย่างที่มันไม่ใช่ นะคะ เพราะฉะนั้น meditation brings answer สมาธิสติจะนำคำตอบมาให้กับคุณ หลักการแห่งความเป็นจริง ระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์ทุกสิ่งจะทำให้คุณมองเห็นความเป็นจริงสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอารมณ์เกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียว อารมณ์ความรู้สึก นะคะ ที่มันไปอยู่กับตรงนั้นน่ะ ที่ว่าคุณอาจจะยังไม่เจอ คุณอาจจะยังไม่ได้สัมผัสความเป็นจริงเลย คุณยังไม่ได้เรียนรู้เขาคนนั้นเลย คุณยังไม่ได้จับต้องในความสำเร็จที่คุณจะได้เลย แต่ว่ามันเอาตัวเองไปสู่สิ่งลบๆก่อน ดึงสติเราขึ้นมานะคะ เพราะว่าคุณจะต้องเรียนรู้ชีวิตไปอีกไกลมากๆกว่าที่จะสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณพร้อมแล้ว พร้อมจริงๆที่จะเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ พร้อมจริงๆที่จะก้าวเข้าสู่ความรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ฮึบพลังของตัวคุณเองขึ้นมาในช่วงนี้นะคะ คุณกำลังได้พบเจอเนื้อคู่ของคุณใครที่โสดนะคะ เตรียมรับพบเจอเนื้อคู่ของคุณ แต่คุณจะต้องออกไปตามหา ความรักด้วยนะคะ ออกไปใช้ชีวิต ออกไปสนุกสนานกับชีวิตของคุณนะคะ ตัดอะไรเก่าๆทิ้งไป อะไรที่มันยังคงเป็นไปไม่ได้ อะไรที่มันอยากที่จะเก็บไว้ก่อนไหม วางไว้ก่อนก็ได้นะคะ ให้เขาเป็นเพื่อน ให้อะไร ให้บางอย่างในอนาคตเป็นคำตอบในอดีตที่ผ่านมาที่คุณรอนะคะ สิ่งนี้ย้ำเตือนเสมอเลยนะคะ คุณกำลังได้เคลียร์กับอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณกำลังได้รับคำตอบกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง Queen of Pentacles ค่ะ คุณกำลังร่ำรวยบอกเลยค่ะว่าสิ่งที่คุณโฟกัส สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณกำลังที่จะได้รับ Six of Cups ค่ะ คือการได้เป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ยิ่งมั่งคั่ง ยิ่งร่ำรวย ยิ่งโสด ยิ่งมั่งคั่ง ยิ่งมีความอุดมสมบูรณ์ Seven of Wands นะคะ สิ่งที่คุณวางแผนไว้ อาจจะเป็นช่วงในการก้าวเข้าสู่ปีที่ 6 ที่ 7 ในสิ่งที่คุณวางแผน เช่นอาจจะได้อยู่ๆได้รับเงินโบนัส อยู่ๆได้รับเงินปันผลที่เยอะมากขึ้น อยู่ๆก็ร่ำรวยมั่งคั่งมีรถมีบ้านนะคะ อย่างที่คุณต้องการจงเข้มแข็งไว้ จงหนักแน่นไว้นะคะ บางสิ่งบางอย่างกำลังพิสูจน์ให้คุณได้ดูว่าคุณคู่ควรนะคะ กับชีวิตใหม่ กับชีวิตแห่งความสุข ความรื่นเริงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังได้ดื่มด่ำความสุข ของความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ คุณกำลังได้รับการติดต่อจากใครบางคนค่ะ ที่เป็นพลังงานเก่าๆนะคะ เช่นเพื่อนเก่าหรืออะไรเก่าๆที่กลับเข้ามา หรือว่าการได้รับคำตอบอะไรบางสิ่งบางอย่างที่รอคอยนะคะ อะไรที่เป็นกังวลคิดมากเครียดวางไว้ก่อนค่ะ อย่างที่บอก แล้วก็คุณสามารถที่จะโฟกัสกับบางสิ่งบางอย่างที่เป็นอะไรที่มันดีกว่า หรือว่า something อะบางอย่างที่ทำให้คุณได้ออกจากสิ่งลบๆนั้นนะคะ The Hierophant ค่ะ เป็นพลังงานของ DY Masculine ที่สะท้อนสื่อถึงคุณอีกแล้วนะคะ ว่าให้คุณคิดไตร่ตรองมีเหตุและผลนะคะ รักตัวเองเคารพตัวเองให้มากๆ สัญชาตญาณของคุณในตอนนี้คือความรู้สึกความหวั่นไหว ความแกว่งในเรื่องของอารมณ์นะคะ แต่ถ้าคุณกำลังตามหาความจริงอยู่ และคุณกำลังถามตัวเองว่าสิ่งที่คุณต้องการนั้นคืออะไร ใครคนนั้นเป็นยังไง หน้าที่การงานการเติบโตจะไปในทิศทางไหน คุณลองถาม DY ในตัวตนของคุณ คุณจะได้รับคำตอบในสิ่งนั้น เพราะว่าท่านกำลังนำพาให้คุณได้ก้าวเข้าสู่ ชีวิตแห่งการเรียนรู้เพื่อไปเจอรักแท้ ชีวิตแห่งการเรียนรู้เพื่อได้หน้าที่การงานตำแหน่งใหม่ หรือว่าการโยกย้ายบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ คุณกำลังได้กลับบ้านของคุณ คุณกำลังได้ก้าวเข้าสู่การเดินทางต่างประเทศ การเดินทางไกล หรือว่าการโยกย้ายไปสู่ต่างประเทศนะคะ เหมือนกับบางสิ่งบางอย่างกำลังชักชวนนำพาให้คุณได้ออกไปสู่อะไรใหม่ๆอย่างที่คุณไม่เคยได้เจอ อาจจะเป็นความฝันที่คุณกล้าๆกลัวๆนะคะ เกินความคาดฝันเนี่ยแหละนะคะ มันจะกลายเป็นจริง เพราะว่าตอนนี้คุณมีความฝันนะ แต่มันไม่กล้าที่จะฝันนะ แต่ว่าคุณทำไปด้วย คุณทำไปด้วย คุณสร้างไปด้วย คุณต้องการ manage ชีวิตของตัวคุณเอง แล้วคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณ ไม่คาดฝัน นี่คือเรื่องจริงนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ บางสิ่งกำลังสะท้อนถึงอารมณ์ความรู้สึกแห่งความคิดถึงใครคนหนึ่งคิดถึงคุณ ฝันถึงคุณ รอคอยถึงคุณนะคะ มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นแน่นอนค่ะ บางอย่างกำลังพิสูจน์ให้คุณได้รู้ว่า อะไรบางสิ่งบางอย่างกำลังเริ่มต้นขึ้น อะไรบางสิ่งบางอย่างกำลังจะจบลง เรามาดูว่าไพ่สำรับนี้อยากจะบอกอะไร Coins อีกแล้วนะคะ Money will be coming to you ค่ะ เงินกำลังจะเข้ามาหาคุณ คุณรู้ไหมว่าเงินทองอร่ามเหลืองนะคะ มากๆเลย กำลังไหลเข้ามาหาคุณ กำลังวิ่งเข้ามาหาคุณ เพราะคุณเป็นราชินีเหรียญ คุณเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ บางท่านนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้แบบพบเจอเนื้อคู่ที่เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เข้ามาดูแล support คุณ เปย์คุณได้ทั้งชีวิตเลยทีเดียว เรียกว่าเป็นพลังงานของความรักที่เขาเห็นคุณค่าของคุณมากๆ อยาก support อยากดูแลนะคะ แต่บางท่านคือยิ่งโสด ยิ่งไขว่คว้าหาเรื่องของการเงินการงานยิ่งร่ำรวยนะคะ ยิ่งสามารถที่จะเดินทางท่องเที่ยวรอบโลกได้ อยากจะไปไหนก็ได้นะคะ แล้วก็เงินที่คุณกำลังรอค่ะ กำลังจะเข้ามาจริงๆนะคะ สวยงามมากๆจริงๆเลย ท่องไว้นะคะ ความทะเยอทะยานจะนำพาคุณได้ success ประสบความสำเร็จ การที่คุณรักแล้วก็เคารพตัวเองจะทำให้คุณได้พบเจอความรักที่เป็นแรงดึงดูดนะคะ ความรักของ attraction บางอย่างนะคะ และบางท่านได้เจอความรักที่สมบูรณ์แบบมากๆเลย แต่ทำให้คุณและเขา เวลค่ะ เกิดความมั่งคั่งร่ำรวยสร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกัน เงินก้อนกำลังเข้ามาหาคุณ และคุณรู้ไหมว่าคุณกำลังเจอเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่มากๆในชีวิต คือสิ่งที่คุณรอคอยและมุ่งหวังนั้น คุณอธิษฐานอะไรไว้จากกับดวงดาว แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือแรงดึงดูดที่คุณมีในจิตวิญญาณของคุณกำลังให้คุณได้ออกสู่ หนทางใหม่ในชีวิตอย่างไม่น่าเชื่อ นี่คือสิ่งใหม่ นี่คือตัวตนของคุณ นี่คือสิ่งที่คุณต้องการโฟกัส การงานการเงิน นี่คือสิ่งที่คุณจะได้ไขว่คว้าความสำเร็จ ไขว่คว้าอะไรไหมคะ ไขว่คว้าความฝันของคุณ อยากเดินทางท่องเที่ยวรอบโลก อยากที่จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวรอบโลก อยากที่จะเดินทางไปประเทศนู้นประเทศนี้ อยากที่จะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบอุดมสมบูรณ์ อาจจะเป็นทำสวนทำไร่ ปลูกต้นไม้ เลี้ยงสัตว์ หรือว่าเปิดร้านกาแฟ เปิดร้านเสริมสวย อะไรแบบนี้ เปิดร้านทำเล็บก็ได้ สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณมี จงมีความหวัง อย่ายอมแพ้ เดินหน้าต่อไปค่ะ สวยงามมากๆเลย นี่คือพลังงานของคุณ สิ่งที่จะเกิดขึ้น สิ่งที่ลบๆที่เข้ามาท้าทายคุณ ให้คุณได้เรียนรู้สิ่งนั้น และอยู่ที่คุณตัดสินใจว่าคุณจะอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นจมต่อไปไหม หรือว่าคุณจะไปหนทางที่เป็น The Star ดวงดาวความรุ่งโรจน์ในชีวิต ชีวิตของคุณอยู่ที่คุณตัดสินใจ ไม่มีใครบังคับ ฝืนคุณได้ อยู่ที่คุณ It's up to you ค่ะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพจิต สุขภาพใจ สุขภาพกายด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ท่านใดอยากที่จะปรึกษา อยากให้เป็นโค้ชส่วนตัว แอดไลน์ด้านล่างนี้เข้ามาจองคิวได้เลย ถ้าปิดรับไปแจ้งให้ทราบอีกครั้ง เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วันนี้ สวัสดีค่ะ